กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วง Science for Future วันนี้ อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ค่ะว่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของภารกิจเหนือเมฆ
ค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นภารกิจของทางกรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคมก็คือวันที่1มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะมีภารกิจค่ะเป็นฤดูการปฏิบัติการฝนหลวงอันนี้เนี่ยเป็นแบบปกติแต่ว่าช่วงนี้นะคะในปีนี้เนี่ยเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญขึ้นค่ะทำให้เกิดอิทธิพลต่างๆทำให้ฝนเนี่ยไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความแห้งแล้งมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นปฏิบัติการเหนือเมฆครั้งนี้ก็เลยเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติเร็วกว่าในปีก่อนๆที่ผ่านมาค่ะซึ่งสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะก็จะสามารถเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำได้กว่า
ค่ะ
11 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวค่ะโดยที่ปฏิบัติการครั้งนี้ก็จะเน้นไปในส่วนของจังหวัดลพบุรีที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำต้นทุนในการผลักดันน้ำเค็มไม่ให้เข้ามาสู่ในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยามากจนเกินไปเดี๋ยวน้ำจืดจะกลายเป็นน้ำเค็มนี่ก็คือปฏิบัติการเหนือเมฆส่วนรายละเอียดอื่นๆของปฏิบัติการสุดพิเศษครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามเพิ่มเติมได้นะคะในช่วง
ค่ะ
Science for Future วันนี้ค่ะ
ยังเหลือเวลาอีก 14 วันที่จะเข้าสู่ฤดูการปฏิบัติการฝนหลวงของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 มีนาคม และจะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี แต่ในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่กว่า 33 แห่งทั่วประเทศ เหลือเพียง 37,546 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุ 70,370 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 53% แต่สามารถใช้ได้จริงเพียง 14,043 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือแค่ 20% เท่านั้น เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์เอลนิโญที่ทำให้ปริมาณน้ำฝนน้อย และฝนตกไม่เป็นไปตามฤดูกาล จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร จึงต้องจัดชุดปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วถึง 4 ชุด ออกปฏิบัติการทำฝนหลวงในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ก่อนที่จะถึงฤดูการปฏิบัติการฝนหลวงตามปกติในวันที่ 1 มีนาคมที่จะถึงนี้ และก็สามารถที่จะเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำได้กว่า 11 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเน้นในพื้นที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นน้ำต้นทุนในการผลักดันน้ำเค็มทะลักเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาได้ในระดับหนึ่ง โดยล่าสุดที่ผ่านมาอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพร้อมรองอธิบดีและผู้บริหารกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความพร้อมที่จะปฏิบัติการที่สนามบินนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นอกจากนี้ยังถือโอกาสไปสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วในการบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มรับน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำลำตะคองในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางได้สรุปผลปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วว่าได้เริ่มบินปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2559 จนถึงวันที่ 27 มกราคม 2559 สามารถที่จะขึ้นบินปฏิบัติการได้ 5 วัน 28 เที่ยวบินใช้สารฝนหลวงทั้งสิ้น 25.6 ตันตรวจพบฝนตกทั้ง 5 วันสามารถเติมน้ำในเขื่อนอ่างเก็บน้ำได้ 11 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยเฉพาะป่าสักชลสิทธิ์สามารถที่จะทำได้ 1.6 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงมีฝนตกในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาพื้นที่รับน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รวมทั้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีเพชรบูรณ์พิจิตรอุทัยธานีสระบุรีและพื้นที่รับน้ำเขื่อนลำตะคลองจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นการปฏิบัติการฝนหลวงนับเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่จะสามารถบรรเทาความแห้งแล้งอันเกิดมาจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนิโญที่จะทำให้ฝนตกไม่เป็นไปตามฤดูกาลและนับวันนับจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกด้วยทีมข่าว MOST News สรนันท์ เขื่อนเพชรรายงาน
ภารกิจพิชิตความแล้งในครั้งนี้ หรือว่าปฏิบัติการเหนือเมฆอย่างที่น้องปิดได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีนี้จะมาช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์ภัยแล้งให้กับประเทศไทยได้ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเรามีการศึกษาแล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆ ทุกๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชาสัมพันธ์รวมถึงขอร้องนะคะพี่น้องเกษตรกรให้รับฟังข้อมูลข่าวสาร ในช่วงไหนที่สามารถทำพื้นที่เกษตรกรรมได้ก็อนุญาตให้ทำแต่ในช่วงไหนที่ขอระงับเอาไว้หรือว่าให้มีการจำกัดน้ำในการใช้งาน
ค่ะ
ก็อยากจะให้ช่วยกันระมัดระวังแล้วก็เป็นหูเป็นตาคอยสอดส่องดูแลนะคะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลค่ะน้ำที่เรากำลังเหลือน้อยณเวลานี้มันจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ในยามที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นจริงๆอย่างคับขันเพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดนี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุดเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการสถานการณ์ภัยแล้งตอนนี้กำลังช่วยแก้ไขปัญหาด้วยการนำองค์วิทยาศาสตร์ความรู้นะคะทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยแก้ไขอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราประชาชนคนไทยสามารถที่จะร่วมกันปฏิบัติได้ก็คือให้ความร่วมมือรับฟังข้อมูลต่างๆพร้อมกับช่วยกันประหยัดน้ำกันสักนิดค่ะก็จะทำให้สถานการณ์ภัยแล้งแบบนี้ไม่ต้องหนักมากจนเกินไปนะคะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะวันนี้เวลาของ Most News นั้นหมดลงแล้วนะคะเราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ